ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Sword of Justice นะครับ วันนี้ก็มา skill พามาทำ skill แกล้งตายนะครับผมอย่างแรกคือ warp มาที่หน้าตอกน้ำหวานนะครับ ตอกน้ำหวานอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ quest กันนะครับ อย่างแรกคือ ไล่กู้เอ๋อนะครับเขาบอกว่าให้เดิน ชนนะครับ พอเราเดินชนเสร็จปุ๊บ NPC มันก็จะ เริ่มคุยนะฮะเราดูมันจะเป็นตัวเริ่ม quest ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ครับพอเราเริ่มจากเดินคุยเสร็จปุ๊บก็จะมีข่าวลือนะครับเราก็วิ่งมาครับ ตืดตืดตืดตรงมาเลยนะครับ ตรงจากนั้นต่อน้ำหวานมาเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะ อันนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ตอบข้อ3นะครับ เรียนรู้และใช้ทันทีเลยนะครับ ก็จะได้ skill มาเลยนะครับผม เนี่ยแกล้งทำเป็นนอน <laughs> เดี๋ยวแกล้งตายนะครับ ง่ายๆนะครับ แบบได้แบบ easy easy นะฮะ quest แบบสั้นๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ เรียบร้อยฮะจบ อย่างรวดเร็วนะฮะ สั้นจัดนะครับ โอเค วันนี้ก็มานี้นะครับเผื่อใครอยากได้ทิกเดทนะฮะก็ลองดูนะครับ ก็เป็น skill ที่คือตอนแรกตรงนี้ NPC มันจะไม่มีนะครับ ต้องวิ่งมา จากที่ตะกี้นะอย่างที่บอกมาจากตอกน้ำหวานนะครับ เราข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับผมตรงนั้นนะ พอเราชน NPC นะครับ ประมาณนี้ ไม่ยากเนาะสำหรับ quest นี้นะครับ อ่ะ ก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยตอนนี้ก็ อีกนิดนึงจะ 9,000 แล้วครับ ก็มาลุ้นกันให้ถึง 10,000 ไง sub กันไวๆนะครับ ถ้าถูกใจไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ